ฝันดีบ่คุณพ่อจังซื้อทะเบียนรถตัวไหนล่ะครับทะเบียนรถ
เป็นอาโควิด หนึ่งหมื่น
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้า
โอ้ทะเบียน
สี่
ร้อยแปดสิบบาท
รถคุณพ่อศูนย์แปดเจ็ด
สี่ศูนย์
แม่บุญล้วงลูกปทุมสอง
สี่ศูนย์แปดเจ็ด
สี่ศูนย์แปดเจ็ด
ร้อยยี่สิบบาท
งูแม่งูงูมันขึ้นมือบ้านนี่นะ
แม่หนูจรก้อนจันหอม
โอ้
ช่วงที่
สองร้อยเจ็ดสิบ
งูขึ้น
มาน่ะ
เก้าบาท
รถบ่
ขึ้นรถ
แม่เรืองนิดก้อนจันหอมหนึ่งร้อย
โอ้คุณแม่มาจากบ้านไหนเนี่ย
มาแต่ระยองจ้า
บาท
โอ้มาจากระยองเลยตอนนี้
คุณสุภาพรธรรมามนสาม
จ้า
สายบุญจากระยองนะครับ
พันหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
เพิ่นมาซื้อทะเบียนรถเพิ่นงูขึ้นรถเด้อพี่น้องเด้
สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
อ งูขึ้นรถนะครับงูขึ้นรถครับเมื่อนี้ได้มาทำบุญนะครับ
แม่ขวัญจันทร์ห้าพันหนึ่งร้อยบาท
ยกเสาเอกเสาโท วัดสระแก้วน้ำขันนะครับบ้าน
แม่สมปองหนึ่งร้อยบาท
นาโฮงนะครับเพิ่นก็เลยมาซื้อ
พ่อเขียวอนุจักร
นะครับมาซื้อ
จักรวาลสามร้อยบาทพ่อสุรพลก้อนจันหอม
ลอตเตอรี่นะครับตัวไหนก็คุณแม่ทะเบียนรถบ่ให้ฟังอีกจักเทียนนะก่อน
ห้าพันสองร้อยสี่สิบบาท
สี่ศูนย์แปดเจ็ด
แม่สุตาเวียงไทยสองร้อยบาท
สี่ศูนย์แปดเจ็ดนะครับอันนี้ก็เป็นลอตเตอรี่ของคุณแม่เพิ่น
แม่บัวจันดีสักขา
ศูนย์แปดเจ็ดนะครับหาได้ศูนย์แปดเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
สองร้อยบาท แม่ฉัดแก้วพิลาวันร้อยยี่สิบบาท
สี่ศูนย์แปดเจ็ดนะครับเลขทะเบียนรถคุณแม่เพิ่นนะครับมาจากระยองสายบุญจาก
แม่ทองคำวันไทยสามร้อยห้าสิบบาท
ระยองนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ
ปัตตาสีมามากดีหกสิบบาท
คุณแม่นะครับ รวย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 นะคุณแม่เนาะ
พ่อเทพพร
รวยน้ำกันเด้อเฮาเมื่อนี้มาเฮ็ดบุญมารวยน้ำกัน
หนึ่งพันบาท แม่คำ
ใช่เนาะ
ครับรวยน้ำ
วง
ได้มาฉาก
กันเนาะคุณแม่มาสร้างน้ำกัน
วันชัยศรีสี่ร้อยหกสิบบาทคุณสนธยาธรรมนาวรมนสี่ร้อยบาทพ่อคำล่าวังบุรีสองร้อยบาท
ครับ นี่นะครับ โอ้นะครับ สายบุญเพิ่นมาจากระยองนะครับ
แม่บุญธรรมชัยแสนการสองร้อยบาท
บินมาจากระยองเลยงูขึ้นรถเพิ่นนะครับก็
เด็กชายธนพัฒน์ลำจัตตา
ลองเอาไปเสี่ยงโชคเบิ่งเด้อนะครับรวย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 
สามร้อยเก้าบาท แม่อรพินสา